สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota D โฟร์ ดี ครับกระบะตอนเดียวสภาพดีสมบูรณ์เลยทีเดียวครับ เดิมๆสวยๆเครื่องดีเกียร์ดีห้องเครื่องเดิมๆบอดี้ดีไม่มีชนหนัก ไม่มีผุครับรถเดิมๆทั้งคันสภาพดีมากเอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆได้เลยครับ กระบะตอนเดียวครับปี สองพันสี่ เลขไมล์เพียง สองแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นครับ รถสภาพดี เครื่องคอมมอนเรลแล้วนะครับเป็นเครื่องคอมมอนเรลแล้วประหยัดน้ำมัน ห้องเครื่องสะอาด สมบูรณ์ กระจกมือหมุนใช้ได้ครบ สีสันยังสวยครับสวยเงางามทั้งคันนะครับ รถเดิมๆทั้งคันคัสซีดีครับ ไม่เคยทำสี ห้องเครื่องก็เดิมๆครับไม่เคยทำสีเช่นกันรถสภาพดีมากช่วงล่างดีวิ่งดีไม่ล่อนไม่สายเจ้าของเปลี่ยนโช้คให้ใหม่ทั้งสี่ต้น สภาพดีสมบูรณ์ครับตะเข็บซอกมุมเดิมๆรอยพับรอยอาร์คจากโรงงานอยู่ครบ ไม่มีชนครับบอดี้สวยห้องเครื่องสวยๆประตูหลังสวยๆครับคัสซีดีนะครับคัสซีไม่เคยทำสีสวยทั้งเส้น มีพื้นปูกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วยครับ สภาพดีนะครับตัวลอนกระบะแท้ก็ยังสวยลอนยังตั้ง ยางอะไหล่มีให้โช้คเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ต้นชัดซีดีทั้งเส้น ภายในเจ้าของทำเป็นเบาะนอนครับแต่ก็มีเบาะเดิมให้ครับยังอยู่ สภาพสุดคุ้มเลยทีเดียวครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงถึงผู้ขายได้คันนี้สวย ภาพดีคุ้มมากๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ